ใจจะวายปรางโพสต์ภาพแหวกอกสุดแซ่บสวยจนต้องหยุดดู ตอนนี้ก็เป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงแล้วสำหรับนางเอกสาว ปรางค์-กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไม่ว่าจะทำอะไรหันไปทางไหน ก็จะถูกจับตามองอยู่เสมอ ปรางมีรอยยิ้มและหน้าตาสวยคม เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวสุดๆ โดยผลงานละครที่ทำให้แฟนๆตกหลุมรักกัน ก็คงจะไม่พ้นบทแม่หญิงจันวาดในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ปรางเล่นได้ดีมาก และสวยสะดุดตามากๆ ล่าสุด 30 เมษาปรางก็ทำแฟนๆหัวใจแทบวาย เพราะเจ้าตัวได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ladyprang มาในชุดเสื้อครอปครึ่งตัว เผยเอวบางๆ แถมยังเป็นเสื้อผ่ากลางอกอีก งานนี้กดไลค์กันแทบไม่ทัน ทั้งหุ่นและหน้าตาของสาวปรางสะกดคนให้หยุดดูได้ดีมากๆจริงๆ ทำยังไงถึงจะสวยแบบนี้บ้างนะ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวเดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ